สวัสดีครับ พบกับช่องศุภวัฒน์ครับ คลิปนี้ พาท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาดู การขุดโคกหนองนาครับ ขุดโดย Sany เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ครับ super ACE โคกหนองนาขนาด หนึ่งไร่ครับ ตัวนี้ ใช้เครื่องยนต์ของ Mitsubishi ครับ ซี เอ็ม ห้าสิบ กำลังที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแรงม้าครับ เป็นเครื่อง common rail นะครับ ขนาดพุ่งกี่อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรครับ หรือ ศูนย์จุดเก้าสาม คิวนะครับ roller เจ็ดตัว carrier สองตัว ใบแท็กแปดสิบเซนครับ ช่วงนี้กำลังมาแรงครับ โคกหนองนาโมเดล ซึ่งก็ เป็น สิ่งที่ดีสำหรับรถขุดเลยนะครับ ว่าจะได้มีงานนะครับ แต่ก็คนขับก็ต้องฝีมือด้วยครับ คนขับต้องมีฝีมือและประสบการณ์ เยอะพอสมควรครับ ตามรูปธงเลยนะครับเขาจะตีธง รอบไปเลยครับ หว่านข้าวแล้วก็ จำยอมต้อง ขุดนะครับ ว่าโครงการเขามาเป็นแบบนี้ครับ ขุดโคกหนองนานี่มีสองร้อยสักคันก็สบายแล้วครับ ก็ ถือว่าสองร้อยนี่เป็นรุ่นใหญ่นะครับได้งานไว มีความคล่องตัวสูงครับ ขุดแล้วก็ขุดได้ลึกครับสำหรับงานแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนมุมนิดนึง รุ่นนี้ก็ ถือว่าเป็น รุ่นฮิตติดตลาดครับ ซานี่นะครับจัดจำหน่ายโดยบริษัทซานี่ไทยยนต์ครับ ราคาไม่แพงครับ น่าจะรถใหม่เลยนะครับคันนี้ ใหม่สดๆเลยนะครับ เสียงเครื่องนี่เงียบกริบเลยครับ ขุดโคกหนองนานี่ มีให้เลือกถึง สาม สามขนาดด้วยกันครับขนาดของบ่อมีหนึ่งไร่สามไร่แล้วก็ห้าไร่นะครับ ที่โครงการเขากำหนดมานะครับ แล้วแต่เราจะเลือกครับ ถ้า รถแรงคนขับ ขับคล่องครับ บ่อหนึ่งไร่วันเดียวก็น่าจะเสร็จแล้วครับ ไม่เกินนี้ครับ ก็ชั้นแรกก็เปิดมาแล้วครับอันนี้ก็ลงเป็นชั้นที่สองนะครับ น่าจะทำคล้ายๆแบบสะดือน้ำนะครับ โอ้ เร็วฟืดฟัดดีครับ อืม เบี่ยงแรงจนน่ากลัวครับ